สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ของเสี่ยเอกแฟนเพจสองสู่ผู้สุคนครับพี่น้อง เนื่องด้วยคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ ผมก็ได้ทำการบันทึกเสียงไปรอบแรก ปรากฏว่ามีเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีเข้ามาในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง โดยเฉพาะมาจากเครื่องของเมียที่เขาเปิดละครเปิดหยังแล้วทีเนี่ย สำหรับผมเนี่ย มันจะบ่มีเสียงที่สอดแทรกนี่เข้ามาในคลิปผมได้เลยว่าเนาะ ถ้ามีเสียงเพลงเสียงดนตรีเข้ามาสอดแทรกนี่พี่น้อง คลิปผมนี่ก็คือว่าถูกแดง ติดแดงทันทีเลย เพจผมจะบ่สามารถสร้างรายได้จากโฆษณาได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นผมก็ต้องกันเจ้าของในการถ่ายทำ ในการรีมิกซ์ หรือว่าในการบันทึกเสียง โดยที่เอาเสียงผมขึ้นมาใหม่ มาพี่น้อง โดยเฉพาะคลิปต่างๆ นี่ จั่งคลิปแบบนี้มันน่าจะเป็นฟีลแบบว่าน่าเฮ็ดมากๆ เลย เพราะว่ามันต้องเป็นเสียงแบบว่าเสียงเฮากินแบบมันน่าสนุกเด้พี่น้อง เวลาเฮากินแล้วแบบมันสิมีฟีลของมันอยู่ ก็บ่เป็นหยังซั้นดอก เนื่องด้วยมันติดเสียงเนาะ บ่เป็นการเสียเวลา เฮาก็มาเริ่มกินตำบักหุ่งแบบแซ่บๆ กันเลยพี่น้อง แม้กระทั่งการจกข้าวเหนียวเนี่ย กินเข้าไปเนี่ย แซ่บเลยครับ กินเข้าไปกับทอดหมู เห็นบ่ ทอดหมูจานอยู่ต่างหน้าข้างๆ กับถาดส้มตำเนี่ย มันเป็นอิหยังที่แบบสำหรับครอบครัวผมก็ขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง ทอดหมู ทอดปลา ตำบักหุ่งนี่ แต่ละมื้อนี่สิอยู่กันจั่งซี้ล่ะ ก็เลยได้เป็นคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมก็ต้องมาบรรยายใหม่ ก็คือจั่งที่บอกว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้จากคลิปวิดีโอที่มันติดเสียงจากเนื้อหาของลิขสิทธิ์ เสียงเพลง หรือเสียงของรายน้ำต่างๆ ที่มันมีการเก็บเงินจากลิขสิทธิ์เจ้าของเขานั่นแหละ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มาซัดกันต่อ จักคำเป็นคำที่เท่าใดเราก็บ่รู้ดอก อ้าว จกข้าวเหนียวไป ใจก็เบิ่งกล้องไป แล้วก็มีคำถามหลายหลายอย่างที่ว่า โอ้ย มาใส่แว่นตากินข้าว บางคนก็ว่าขี้เดียดเด้ เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น พี่น้องต้องเข้าใจคำว่าคอนเทนต์หรือคาแรคเตอร์เนาะ คาแรคเตอร์ของแต่ละคนนี่อาจจะแตกต่างกันไป บ่ว่าสิเป็นการถ่ายคลิป ถ่ายคอนเทนต์อิหยังต่างๆ เนี่ย เฮาต้องหาตัวเองให้เจอ แล้วก็เฮ็ดให้มันโดดเด่นให้ได้ว่า มื้อมื้อหนึ่งเฮาสิถ่ายคลิปหยัง มื้อมื้อหนึ่งเฮาสิเฮ็ดคอนเทนต์แบบใดให้คนมาสนใจ ให้คนอยากกิน จั่งผมเฮ็ดคอนเทนต์กินจั่งซี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บ แล้วก็ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดที่สุด นี่ แบบนี้ล่ะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปกินไป คิดไปว่า เออ มื้อนี้เฮาถ่ายคลิปนี้แล้ว มื้อลุนเฮาสิถ่ายคลิปหยัง อย่างเช่นคลิปนี้นะ ผมจะถ่ายไว้ แล้วผมก็จะโหลดเป็นเวลา ผมสิเลือกเวลาลงก็คือตี 5 หรือไม่ก็คือตี 5 แล้วก็เว้นเวลาไปจัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ประมาณ 6 โมงหรือ 7 โมง หรือว่า 11 โมง ในขณะที่บันทึกเสียงนี่ผมก็ง่วงคือกันพี่น้อง กินเข้าไปก่อน กินเข้าไปหลายๆ เฮ็ดให้คนอยากกินนำพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาจนเกินไป ก็นี่ล่ะ คลิปของเฮาก็เป็นคลิปกิน ช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจ 2 นี่ส่วนมากจะเป็นสายกิน สายกินแล้วก็รวมไปด้วยสายตลกนิดหน่อย เออ มีเฮฮากันบ้าง ส่วนมากผมสิเฮ็ดแต่คลิปแบบบ้านๆ บ้านๆ อีสาน สไตล์อีสานบ้านเฮาพี่น้อง เป็นคลิปกินคลิปหยังไปนั่นล่ะ มันจึงเกิดยอดวิวที่ดี มีคนเข้ามาสนใจ เออ เข้ามามีคนเข้ามามีคอมเมนต์ มีการดูคลิปเฮา แล้วก็เกิดการหิวข้าวนำทีหลังจั่งซี้ ก็กินเป็นตาแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิเติมสารปรุงแต่งเด้ นี่คือกินแบบนี้อยู่แล้ว เออ เผอิญว่าเฮาเนี่ยเป็นคนมักถ่ายคลิป ก็เลยว่ามื้อหนึ่งนี่ก็บ่เป็นหยังซั้นดอก เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปลงให้เพื่อนๆ พี่น้อง FC ได้เบิ่งในช่องก็แล้วกัน อันนี้คือคิดมาตลอดว่า สักมื้อหนึ่งผมสิเฮ็ดคลิปขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจ 2 ขึ้นมานี่แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ
มียาดำไหม
ขอบคุณทุกการติดตาม และขอบคุณสมาชิกเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิป เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์ เข้ามากดแชร์ รวมกระทั่งการสนับสนุนของขวัญต่างๆ ที่ส่งเข้ามา ผมก็ว่าคลิปนี้นี่ผมก็คงจะแซ่บให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้ ก่อนจะปิดคลิปผมขอคำสุดท้ายพี่น้อง ขอคำแบบเต็มๆ คำให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อ้ำเข้าไปนี่ เต็มที่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ